สแลนกรองแสงคืออะไร สวัสดีครับ ผมเก่งสแลนไทยครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเจ้าตัวสแลนกรองแสงแดดครับว่ามันคืออะไร สแลนกรองแสงคืออะไรครับ หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ครับ ชื่อของมันคือสแลนกรองแสง เพราะฉะนั้นมันคือของที่เอาไว้กรองแสงแดดครับ ยังไงครับ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ครับ แสงแดดอยู่ข้างบนหัวผมเนี่ย มันจะส่องลงมาครับ มันจะโดนตัวเราเนี่ย 100% เต็มเลย เพราะเราไม่มีอะไรไปกรองมัน แต่ถ้าเรามีเจ้าตัวนี้ครับสแลนกรองแสงเนี่ยขึงบังเอาไว้ครับ แสงแดด 100% เนี่ยมันก็จะไม่สามารถลงมาหาเราได้เต็ม 100% แค่นั้นเองครับ นี่คือหน้าที่ของสแลนกรองแสง แล้วในท้องตลาดทั่วไปครับ เจ้าตัวสแลนกรองแสงเนี่ยเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกการกรองแสงอยู่ครับ ไล่ไปตั้งแต่ 50% 60% 70% และ 80% ครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าแสงแดด 100% ครับ ถ้าผมไม่กันอะไรเลยเนี่ย มันจะโดนตัวผม 100% เต็ม แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาสแลนขึ้นไปขึงอย่างนี้ครับ มันก็จะกรองแสงแดดให้มาหาเราเนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกเอาไว้ครับ อย่างเช่นถ้าเป็น 80% ก็หมายถึงแดด 100 กรองไป 80 เหลือแสงแดดลงมาถึงเรา 20% ถ้า 70% ก็เหลือ 30% ถ้า 60% ก็เหลือ 40% ถ้า 50% ก็เหลือ 50% ครับ สงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมมันถึงมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกัน 50 60 70 80 ทำไมมันไม่มีอันเดียวครับ เพราะอะไร เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ เจ้าตัวสแลนกรองแสงเนี่ยเขาจะไปใช้ในงานเกษตรกรรมกันนะครับ อย่างเช่นการเพาะปลูกต้นกล้านะครับ ต้นกล้าของต้นไม้เนี่ยมันต้องการแสงครับเพื่อที่จะมาสังเคราะห์แสงมาย่อยอาหารมัน แต่ยิ่งต้นกล้าต้นเล็กๆเนี่ยมันจะทนความร้อนได้น้อยครับ และเช่นเดียวกันครับ เมื่อต้นกล้าเนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาโตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทนความร้อนได้แล้ว สิ่งที่มันต้องการมากขึ้นก็คือแสงครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันกินเยอะ มันก็ต้องใช้การสังเคราะห์แสงที่เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเปอร์เซ็นต์ของสแลนครับจึงเหมาะสมตามช่วงวัยของต้นกล้าแต่ละพืชแต่ละชนิดครับ ต้นกล้าบางทีเพิ่งเกิดใหม่ได้ 1-2 อาทิตย์ก็เหมาะจะใช้ 80% ครับ เพราะต้นกล้านั้นไม่ต้องการแสงเยอะ และก็ไม่สามารถทนความร้อนได้ แต่เมื่อโตขึ้นมาแล้วครับ เริ่มทนความร้อนได้ระดับหนึ่ง การต้องการแสงก็มากขึ้นตามไปด้วย นั่นคือเปอร์เซ็นต์ของมันครับ ที่แตกต่างกัน เอาละครับ ทีนี้มาถึงอีกข้อหนึ่งครับสแลนที่ผมโชว์อยู่เนี่ยครับ มันเรียกว่าสแลนกรองแสงแบบทอ 3 เข็มครับ หน้าตาของสแลนกรองแสงแบบทอ 3 เข็มเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ เอาละครับนี่แหละครับคือหน้าตาของเจ้าตัวสแลน3เข็มครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะ เป็นปมอย่างนี้ครับเกิดจากการเอาเข็มทั้ง3อันเนี่ยนะครับมาถักทอเรียงกันทีนี้ข้อดีของเจ้าสแลน3เข็มเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนๆสามารถตัดออกไปได้เลยครับจะตัดยังไงก็ได้ครับเพราะว่ามันจะไม่ขาดไม่รุ่ยครับ ดูนะครับสมมุติว่าเราตัดไปแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะมันมีความเหนียวทนทานมากครับไม่ขาดไม่รุ่ยครับถึงแม้ถ้าเกิดว่ามีนก นะครับมาเกี่ยวให้มันขาดไป นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมพยายามจะทำให้มันขาดอยู่ เห็นไหมฮะต่อให้มันขาดอย่างเงี้ยนะครับดึงออกมาขาดได้ วิ่งไปยังไงเนี่ย มันก็จะไม่รันครับมันก็จะอยู่ที่ปมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องที่เวลานกมาเกี่ยวขาดเป็นรูอย่างนี้แล้วมันจะวิ่งยาวปื๊ดออกไปครับหมดปัญหาครับกับสแลน3เข็ม นะครับ เป็นไงครับเห็นสแลน3เข็มกันนะครับว่าความเหนียวของมันเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากแค่ไหนนะครับส่วนหนึ่งครับที่สแลน3เข็มมีความแข็งแรงมากเนี่ยนะครับเพราะว่าทางสแลนไทยเนี่ยเราใช้เม็ดพลาสติกนะครับ HDPE หรือเราเรียกกันว่า High Destination Propylene ครับซึ่งเม็ดพลาสติกตัวนี้ครับมันมีคุณสมบัติที่ทนสารเคมีได้ดีนะครับทนความร้อนได้ดีทนความชื้นได้ดีแล้วก็มีความสามารถรับแรงกระแทกได้ดีเหนียวแน่นทนทานเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเอาไปใช้ขึงนะครับไม่ว่าจะเป็นตากแดดเจอฝนอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่านกมาเกี่ยวอะไรที่มันจะขาดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราไม่ต้องกลัวครับความแข็งแรงของเจ้าตัวสแลน3เข็มเนี่ยมันมีเยอะมากครับและที่สำคัญครับถ้าเกิดว่าขาดเป็นรู อย่างเงี้ยครับถ้าขาดเป็นรูแค่นี้เนี่ยเราสามารถเอาสแลนที่ไหนก็ได้ครับของ3เข็มเนี่ยมาแปะลงไปครับแล้วก็เย็บพันกันได้เลยครับไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ตรงปมหรืออะไรครับตรงไหนก็ได้ครับสามารถทำได้หมดเลยครับ นี่แหละครับคือข้อดีของสแลน3เข็มครับ เอาละครับนี่แหละครับคือข้อดีของเจ้าตัวสแลน3เข็มครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับสแลนนะครับคอมเมนต์กันถามเข้ามาได้เลยนะครับผมจะตอบทุกคำถามให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ